แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ
สวัสดีครับ เครื่องปรุงรสชาติเพื่อเพิ่มความเค็มให้กับอาหารของคุณผู้ชมคืออะไรครับ ถ้าไม่นึกถึงเกลือก็ต้องนึกถึงน้ำปลาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่คนไทยนั้นไม่สามารถที่จะขาดรสชาติของความเค็มในการปรุงอาหารไปได้ น้ำปลานั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นคู่ครัวคนไทยเลยนะครับ ผมบอกได้ว่าน้ำปลานั้นเป็นคล้ายๆกับสิ่งเสพติดที่เราพบได้แทบจะทุกโต๊ะอาหารนะครับ แต่บรรดาน้ำซอสปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มนั้นมีที่มาอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ต่อและมาจะอาสาในการตามหาคำตอบให้เราได้ทราบกัน ไม่ใช่เป็นการตามหาเฉพาะภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง หรือว่าที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นการตามหาความเค็มระดับสี่ภูมิภาคเลยนะครับ ว่าแต่ละภูมิภาคนั้นใช้น้ำซอสในการปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้ เพราะฉะนั้นติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของน้ำปลาแบบไทยๆในตอนสยามซอสซุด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 ได้ในกบนอกกะลาคืนวันนี้นะครับ
พี่แป้นของหนู หมี่แห้งลูกชิ้นเอ็นไม่ใส่ถั่วงอก
พี่แป้นคะ เอาเส้นหมี่ลูกชิ้นพิเศษค่ะ ตอนนี้นะคะมากับพี่ต่อนะคะ ก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเจ้าประจำค่ะ ซึ่งอยู่ริมถนนย่านรามคำแหงนี้เองนะคะ ซึ่งบรรยากาศของที่นี่ก็จะคึกคักไปด้วยร้านค้ามากหน้าหลายตามีอาหารนานาชนิดนะคะ แต่ว่าเดินทางมาที่นี่นะคะ ไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ามาตามหาความรู้จากลูกกลมๆบนโลกกว้างๆใบนี้หรอกค่ะ แต่ว่ามาตามหาเครื่องปรุงรสที่คู่ครัวหรือว่าคู่อาหารของคนไทยมาช้านานเลยนะคะ เรียกว่าขาดกันไม่ได้เลยทีเดียว นั่นก็คือความเค็มคู่ปากคู่ลิ้นที่ชินรสชาติกันมายาวนานอย่างน้ำปลานั่นเองค่ะ
พี่คิดว่าน้ำปลานี่ทำมาจากปลาอะไรคะ
ปลาไส้ตัน
ปลาทูค่ะ
ปลากระตักปลาหมึก กบนอกกะลาค่ำคืนนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปตามหาที่มาของรสชาติความเค็มค่ะ ซึ่งไม่ใช่ความเค็มจากเกลือนะคะ แต่เป็นน้ำปรุงรสชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่คู่ครัวคนไทยมานานแสนนาน เรียกได้ว่าตั้งแต่เกิดจนตาย คนไทยแทบไม่เคยห่างหายจากรสชาติของความเค็มจากน้ำปรุงรสชนิดนี้เลยค่ะ ชอบกินรสชาติไหนครับ รสจัดค่ะ จัดจัดเลยค่ะ
เค็ม เค็มหน่อยๆครับ
อร่อย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากว่าที่ปลาจะเข้าไปอยู่ในขวดแล้วกลายเป็นน้ำปลาที่มีความเค็มได้นั้นนะคะ จะมีกระบวนการและขั้นตอนอย่างไรค่ะ
ค่ะ
น้ำปลาในขวดอันนี้นะคะ จะพาเราไปสู่โลกกว้างๆในแง่มุมไหนอย่างไรบ้างค่ะ
สุดสุดสุด ตอนนี้นะคะต่อกับน้องมาค่ะ เดินทางมาอยู่ที่โรงงานน้ำปลาพิชัยค่ะ อยู่ใจกลางบางแสนชลบุรีเลยทีเดียวนะคะ มาที่นี่เพราะว่าเราตรวจสอบข้อมูลมาแล้วค่ะว่าเป็นหนึ่งในโรงงานน้ำปลาเก่าแก่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะพอเข้ามาถึงบริเวณโรงงานนะคะ เราจะได้เห็นกับภาพบรรยากาศของโรงงานใหญ่นะคะ มีตึกมีอาคารเรียงเป็นแถวเป็นแนวค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะคะ อากาศโปร่งโล่งสบายมาก ไม่ได้กลิ่นของคาวปลาแม้แต่นิดเดียวเองค่ะ มาที่นี่นะคะ คงได้คำตอบกันละค่ะว่าน้ำปลาคืออะไรถือกำเนิดเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
และกว่าที่จะเป็นน้ำปลาสักหนึ่งขวดนั้นจะมีกระบวนการและขั้นตอนอย่างไรค่ะ
เข้าไปข้างในกันค่ะ น้ำปลาเนี่ยความหมายที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรคะ
ก็คือน้ำที่ได้จากการหมักปลากับเกลือ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะเป็นปลาหรือเป็นสัตว์อื่นก็ได้ได้น้ำออกมาเป็นน้ำปลา น้ำปลาก็คือเลือดปลานี่เองนิยมที่สุดคือปลาและที่นิยมมากที่สุดคือปลากระตักหรือบางคนก็อาจจะเรียกปลาไส้ตัน
อืม ค่ะ
ปลาหัวอ่อน
อืม
โยเกีย ปลาเก๋ยปลาชิงช้าง
ค่ะ อา
ปลากระตักเป็นปลาที่มี
ค่ะ
น้ำในตัวเองเยอะมากมีเลือดในตัวเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นถึงทำน้ำปลาได้ปริมาณมากและหอมอร่อยที่สุด
อืม ค่ะ
เกลือล่ะคะ เป็นเกลืออะไรมาจากที่ไหนล่ะคะ
เกลือทะเลที่เราแหล่งที่เราใช้นี่มักจะเป็นแถวเพชรบุรีเพราะว่าเป็นแหล่งที่สะอาดออก
อืม
ค่ะ
มาเกลือจะขาวเค็มพอดี
อืม แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปพูดถึงประวัติศาสตร์ของน้ำปลาล่ะคะ เรามีน้ำปลาให้กินให้ใช้กันมานานแค่ไหนแล้วค่ะ
สมัยคุณพ่อผมทำเนี่ยประมาณปัจจุบันนี้ถึงเจ็ดสิบปีที่บ้านมีเป็นชาวประมงเหมือนกันก็อยู่ติดทะเล
อืม อืม
ก็ ได้ปลาที่เหลือๆมาก็เราเอามาหมักเอง
ค่ะ
หมักใส่โอ่งใส่ไห
อืม
หมักไปเป็นน้ำปลากินเองดีกว่าทิ้งไม่รู้จะเอาไปไหน
นอกจากความเก่าแก่ของน้ำปลาตั้งแต่รุ่นพ่อของคุณพิรุณแล้ว ยังมีบางตำราที่เล่าว่าชลบุรีถือเป็นเมืองเกิดของน้ำปลาตั้งแต่ปี สองพัน
สี่ร้อยห้าสิบหก หรือเกือบร้อยปีมาแล้ว ซึ่งในยุคนั้นคนไทยยังนิยมใช้เกลือเพื่อเพิ่มความเค็มให้อาหาร ก่อนที่จะพบว่าน้ำปลาที่ได้จากการหมักปลากระตัก เค็มหอมมันและอร่อยกว่า น้ำปลาจึงแพร่หลายแทนเกลือ จังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงในภาคตะวันออกต่างผุดโรงงานน้ำปลาขึ้นมาอีกมากมาย เพราะเป็นแหล่งจับปลากระตักจากทะเลอ่าวไทยนั่นเอง ต่อกลับมาจะออก ตามหา เรื่องราวความรู้ที่เกี่ยวกับน้ำปลาเนี่ยควรจะเริ่มจากวัตถุดิบก่อน
ปลากระตักที่นี่ก็มาจากอ่าวไทยนะครับ มีตั้งแต่
ค่ะ
สัตหีบบางสะเล
อืม
ช่องแสมสาร
ค่ะ
ไปเรื่อยๆแถวนี้ครับจะจะใกล้เราที่สุด
แถบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวมากับพี่ต่อนะคะ ก็จะออกไปตามล่าปลากระตักค่ะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตน้ำปลาค่ะ
แล้วฉัน
ปลากระตักนี่หน้าตาเป็น
ก็นี่ยังไงนะลุงกำลังชั่งอยู่เนี่ย
อ๋อ
คำตอบ
ตอนนี้กินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เส้นเดียวนั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสน ไกล ไกล แสน